โอเค นักเรียนคุณครูเริ่มสอนแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
หนูเห็นหน้าจอคุณครูยัง ติ๊กตอกติ๊กตอก
เห็นแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวคุณครูทบทวนเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะ
เห็นแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียนเรื่องใหม่วันนี้ เรามาดูอันนี้เป็นการบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมคะ ได้ทำหรือเปล่า
ทำค่ะ
ทำครับ
เราทบทวนเนื้อหาแรกกันก่อนเนื้อหาแรกที่เราเรียนก็คือจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
if if แบบเงื่อนไขเดียว เงื่อนไขเดียวเวลาที่เขียนเริ่มต้น เขียนเท่ากับก่อนถูกไหมคะ เวลาเริ่มคำนวณ เริ่มใช้เงื่อนไขใส่เท่ากับก่อน เสร็จแล้วถ้าเราใช้สูตรไหนหรือว่าฟังก์ชันไหน ให้นักเรียนเขียนภาษาอังกฤษขึ้นมา if เป็นการเปรียบเทียบเงื่อนไข ถ้าโจทย์บอกว่าให้เปรียบเทียบเงื่อนไข นักเรียนก็ถึงจะใช้ if เท่ากับ if ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างคะ
IF ค่ะ
IF ครับ
if โอเคเก่งมาก if เสร็จแล้วเขียนตัวพิมพ์เล็กหรือว่าตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ เวลาพิมพ์ลำดับต่อมาให้นักเรียนใส่วงเล็บ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติว่าเลข1จะเป็นเนตรนารี แต่ถ้าไม่ใช่ให้เขียนว่าไม่ใช่เนตรนารี ทีนี้ถ้าใช่ตัวเลขที่เราต้องการจะเปรียบเทียบเลข1อยู่ในเซลล์อะไรคะ เซลล์ชื่อว่าอะไร
C2ครับ
C2 โอเค
C2
คุณครูก็พิมพ์เท่ากับ if แล้วใส่วงเล็บเปิด เวลาใส่วงเล็บเปิดแล้วปิดวงเล็บด้วยนะคะ ใส่ C2 เห็นไหมมีกรอบขึ้นมาสีฟ้าๆนะคะ พอมี C2 เสร็จแล้วต้องการจะเปรียบเทียบว่า1เนี่ยให้แสดงข้อความว่าอะไรนะ ถ้าเป็น1ให้แสดงข้อความว่าเป็นเนตรนารี ถ้าในกรณีนี้ก็คือจะมีการเปรียบเทียบอย่างเดียวก็คือเท่ากับกับไม่เท่ากับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เป็นเครื่องหมายเท่ากับ แต่ครั้งก่อนที่คุณครูให้นักเรียนทำมันจะเป็นการเปรียบเทียบมีมากกว่าหรือเท่ากับด้วยนะคะอันนี้เราก็ใส่เป็น C2 เท่ากับ 1 ถ้าสมมุติว่าเท่ากับ 1 ให้แสดงข้อความอะไร เวลาที่ใส่เลข 1 เลข 1 เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขเราไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมาย double quote ลงไปนะคะ double quote ก็คือฟันหนูในภาษาไทย นักเรียนรู้จักฟันหนูในภาษาไทยใช่ไหม
รู้จักค่ะ
รู้จัก เวลานักเรียนพิมพ์if เสร็จแล้วใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนเซลล์ที่ต้องการจะเปรียบเทียบเงื่อนไขไปในกรณีนี้เซลล์ที่เราต้องการเปรียบเทียบเงื่อนไขก็คือเป็นอยู่ในช่อง C2 ว่าเท่ากับ 1 ไหม ถ้าเท่ากับ 1 เวลาเปรียบเทียบเงื่อนไขอันดับต่อไปใส่เครื่องหมายอะไรต่อคะ ใส่ลูกน้ำเปล่า รู้จักลูกน้ำไหม ลูกน้ำหรือจุลภาคอะ
ครับ
พอใส่เท่ากับ 1 เสร็จแล้วหนูต้องจำรูปแบบมันด้วยนะ ถ้าจำไม่ได้หนูก็จดไว้ในสมุดใส่จุลภาค พอใส่จุลภาคเสร็จแล้ว ให้ใส่ข้อความที่ต้องการให้แสดงก่อนในกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริงก็ให้เราใส่คำว่า เป็นเนตรนารี พอใส่ double quote เสร็จแล้วนักเรียนใส่เปิดแล้วก็ต้องใส่ปิดด้วยนะคะ พอนักเรียนใส่เงื่อนไขที่เป็นจริงไปแล้ว รอบหนึ่งใส่จุลภาคอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า C2 เนี่ยไม่เท่ากับ 1 ก็คือเป็นเลขอื่น เป็นเลข 0 ก็ได้ เป็น 1.5 ก็ได้ เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เนี่ย ก็คือถ้าไม่ใช่เท่ากับ 1 นักเรียนต้องการให้แสดงข้อความว่าอะไร ในกรณีนี้คุณครูต้องการให้แสดงข้อความว่าไม่เป็นเนตรนารี นักเรียนใส่จุลภาค แล้วนักเรียนก็ใส่ double quote อีกครั้งหนึ่ง ในทางคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะเรียกว่า double quote นะ นักเรียนก็พิมพ์ไปว่าไม่ใช่เนตรนารี อันนี้ก็แค่นี้ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมดูว่านักเรียนเปิดวงเล็บไว้ นักเรียนก็ปิดวงเล็บด้วย เวลาที่นักเรียนปิดมันจะมีสีวงเล็บแบบสีเดียวกัน ถ้าสมมุติมันมีวงเล็บเดียวมันก็จะเป็นสีดำ แต่ถ้ามันมีหลาย ๆ วงเล็บ มันก็จะกลายเป็นสีส้มสีเขียวบ้าง นักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะ เสร็จแล้วให้คลิก Enter ถ้าอยู่ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นักเรียนมันจะเป็นเครื่องหมายถูก นักเรียนก็คลิกเครื่องหมายถูกลงไป เสร็จแล้วได้ผลออกมาแล้วสรุปว่าฟ้าใสเป็นเนตรนารีไหมคะ
เป็นครับ
เป็น เพราะว่า c 2เท่ากับ 1 ถูกไหมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนเปรียบเทียบเงื่อนไข ในกรณีที่มันมีหลายเงื่อนไข คือหลายเงื่อนไขในกรณีนี้ก็คือมันจะมีเลข1ตัวที่เราต้องเปรียบเทียบมีเลข1มีตัวอะไรด้านล่างเลข1ตัวอะไรลูก
เอครับ
มี A มี 2 มี 1 แล้วก็มี B เพราะฉะนั้นเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะ ถ้า 1 ให้เป็นเนตรนารี ถ้า 2 ก็ให้เป็นเนตรนารีเหมือนกัน ถ้าเป็น A เวลาที่นักเรียนจะเปรียบเทียบเงื่อนไข นักเรียนจะต้องใส่ double quote ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวอักษร ถ้าเป็นตัวอักษรเป็นข้อความอย่างเงี้ย เราจะต้องใส่ภายใน double quote หรือว่าใส่ข้อความภายในฟันหนูอะโปรแกรมมันถึงจะเช็คให้ได้ แต่อย่างในกรณีถ้ามันเป็นตัวเลข 1 2 3 4 เนี่ย โปรแกรมมันรู้อยู่แล้วว่าตัวพวกนี้มันคือตัวเลขนะคะเดี๋ยวเราลองมาเริ่มเขียน เวลาเขียนมันจะยาวนิดนึงนะคะ เวลาเขียน if ถ้ามันเปรียบเทียบเยอะๆ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีก่อน จะได้ไม่เสียเวลาเขียนนาน นักเรียนลองมาดูนะคะ นักเรียนค่อยๆดูตามคุณครูนะ เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆคุมเป็นช่วงๆให้นักเรียนเรามาดูตัวแรก สิ่งที่เราต้องการเอามาเปรียบเทียบเป็นเงื่อนไขก็คือมีเลข1ทบทวนอีกรอบนะ มีเลข1มีเลข2มี A มี B สรุปว่าคุณครูมีตัวที่ต้องเปรียบเทียบเงื่อนไขทั้งหมดกี่ตัวคะ มีเลข1 1ตัว เลข2 1ตัวเป็น2ถูกไหม A อีก1ตัวเป็น3 B อีก1ตัวเป็น4สรุปว่าคุณครูมีตัวที่ต้องเปรียบเทียบเงื่อนไขกี่ตัว
สี่
4 ตัวนักเรียนเดี๋ยวคุณครูค่อยๆคุมนักเรียนดูตามไปเรื่อยๆนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะคำนวณใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้ง เท่ากับเปรียบเทียบเงื่อนไขใส่ if เท่ากับ if ใส่วงเล็บเปิด เงื่อนไขแรกที่เราต้องการเปรียบเทียบ นักเรียนอาจจะไม่เปรียบเทียบเลข1ขึ้นมาก่อนก็ได้ เปรียบเทียบตัวอื่นก็ได้ เราเปรียบเทียบก่อนว่า C3 ตัวเลขที่เราต้องการเปรียบเทียบ ตอนนี้เราต้องการเปรียบเทียบว่าเด็กชายต้นไม้เนี่ยเป็นลูกเสือหรือว่าเนตรนารี ตัว A ที่ต้องการเปรียบเทียบอยู่ในเซลล์ชื่ออะไรคะ
E3ครับ
C3ค่ะ
C3 โอเค ทีนี้เราต้องการจะเปรียบเทียบตัว A ก่อน เราก็เขียนไปว่า C3 เนี่ยเท่ากับ 1 ใช่ไหม 1 ตรงนี้มาจากไหน 1 ตรงนี้มาจากรหัสหมู่ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้มี 1 มี 2 มี A มี B C3 เท่ากับ 1 ถ้าใช่ใส่จุลภาค 1 ครั้ง เสร็จแล้วใส่เงื่อนไข เงื่อนไขก็คือถ้าเป็นจริง ถ้าสมมุติว่า C3 เท่ากับ 1 ให้แสดงข้อความว่าอะไรคะ ในตัวที่คุณครูคุมอยู่
เนตรนารี
เนตรนารี นักเรียนสังเกตด้านข้าง
เนตรนารีค่ะ
มันจะมี double quote เนี่ยที่เป็นฟันหนูเนี่ย2อัน ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการให้โปรแกรมแสดงเป็นข้อความ นักเรียนเอาข้อความไปใส่ใน double quote อีกที ก็คือข้อความอยู่ตรงกลาง และมี double quote อยู่ข้างๆ ทั้งสองฝั่งทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ เสร็จแล้วในกรณีนี้เปรียบเทียบและถ้าสมมุติเป็นจริง ให้แสดงข้อความว่าเนตรนารี เราก็จะเปรียบเทียบต่อ ก็คือจะไม่มีในกรณีที่ไม่เป็นจริงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันมีเปรียบเทียบหลายอันเราก็ใส่จุลภาคอีกครั้งหนึ่ง เวลาเริ่มเปรียบเทียบเงื่อนไขใหม่ให้เราใส่ if ไปอีกรอบหนึ่ง แต่เราไม่ต้องใส่เท่ากับแล้วนะ เพราะว่าเท่ากับเราใส่ไว้ตอนเริ่มอย่างเดียว นักเรียนก็ใส่จุลภาคแล้วก็ใส่เป็น if เสร็จแล้วใส่วงเล็บเหมือนเดิม สังเกตว่าเรายังไม่ปิดวงเล็บนะคะ เพราะว่าเรายังเปรียบเทียบไม่เสร็จ เราก็จะเปิดวงเล็บไว้เฉยๆและเราไปปิดตอนท้ายทีเดียวC3 เท่ากับ 2 ถ้าเท่ากับ 2 ใส่จุลภาคแล้วใส่ข้อความที่ต้องการให้แสดงในกรณีที่เป็นจริง ข้อความที่ต้องการให้แสดงก็คือเนตรนารี ค่อยๆดูตามไปนะคะพอจบเงื่อนไขนี้เสร็จแล้ว นักเรียนใส่จุลภาค เพราะว่าเรายังเปรียบเทียบไม่เสร็จ ใส่ if เหมือนเดิม if ตรงนี้นะคะ ใส่ if เสร็จแล้วใส่วงเล็บเปิด เปรียบเทียบเหมือนเดิมว่า C3 เท่ากับ A ไหม นักเรียนลองสังเกตค่อยๆดูนะคะ ตัวหนังสือ A ที่คุณครูเขียนไว้ จะอยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote นะคะ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยจะถือว่า A เป็นตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ไว้ภายในเครื่องหมาย double quote แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบเลข 2 ลองดูนะคะ เลข 2 ตรงเนี้ยจะไม่มีเครื่องหมาย double quote เพราะว่าเลข 2 มันถือว่าเป็นตัวเลขอยู่แล้ว โปรแกรมมันอ่านรู้เรื่องนะคะ ถ้าสมมุติว่า C3 เนี่ยเท่ากับ A ก็คือเท่ากับตัวอักษร A เนี่ยให้แสดงข้อความใส่จุลภาค อย่าลืมจุลภาคนะคะ ใส่จุลภาคแสดงข้อความว่าเป็นลูกเสือ ต่อไป ตัวสุดท้ายถ้าเป็นตัวนี้นะคะ นักเรียนใส่จุลภาคเสร็จแล้วใส่ if if ตัวนี้เป็นเงื่อนไขสุดท้ายและก็ยังต้องใส่คำว่า if เหมือนเดิม เพราะคำว่า if มาจากคำว่าถ้า ถ้าในวงเล็บถ้า c 3เท่ากับ b b ตรงนี้เป็นตัวหนังสือเหมือนกันใส่ b ไว้ภายในเครื่องหมาย double quote ใส่เสร็จแล้วนักเรียนใส่จุลภาค ใส่จุลภาคเสร็จแล้ว ใส่เงื่อนไขที่แสดงถ้าสมมุติว่า C 3เท่ากับ B ถ้าใช่ให้ใส่คำว่าลูกเสือ ถ้าสมมุติว่าเท่ากับ B ให้แสดงข้อความคำว่าลูกเสือ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขสุดท้ายแล้ว เราก็จะเริ่มปิดวงเล็บ เวลาที่ปิดนักเรียนลองดู อันนี้นะคะวงเล็บแรกเป็นสีเขียวจะตรงกับอันนี้ วงเล็บที่ 2 จะเป็นสีม่วงๆก็จะตรงกับอันนี้ก็คือปิดวงเล็บของตัวนี้แล้ว ตอนนี้สีส้มปิดวงเล็บสีส้ม เพราะว่าเปิดวงเล็บสีส้มตรงนี้ไว้ วงเล็บสุดท้ายที่ปิดเป็นวงเล็บสีฟ้า ก็จะปิดกับวงเล็บตรงนี้นะคะอ่ะอันนี้นักเรียนสงสัยอะไรไหมคะ ถามได้เลยนะ วันนี้คุณครูจะเริ่มสอนเนื้อหาใหม่แล้ว โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เอามาให้นักเรียนดูนะคะ สูตรที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเป็นสูตร count if count if เขียนยังไง คุณครูเขียนให้ดู นักเรียนหนูเห็นคำว่า count if ไหมลูก count if ตรงนี้นะคะ
เห็นครับ
ก็คือ
เห็นแล้วค่ะ
COUNTIF count if ก็คือเป็นการนับจำนวน วิธีการนับจำนวนของเขาก็คือ เวลาที่นักเรียนจะเขียน นักเรียนเขียนก่อนว่าในช่องแรก count if ก็จะใส่วงเล็บช่วงที่เซลล์ที่นักเรียนต้องการจะนับก่อนนะคะ ว่านักเรียนต้องการจะนับอะไร เวลาใส่สูตรนี้เหมือนกับทุกๆสูตรเลย นักเรียนจะต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับด้วย แต่ว่าตอนนี้คุณครูจะยังไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเขียนให้นักเรียนดูก่อน นักเรียนคะ count if เนี่ยเริ่มต้นเราจะใส่เท่ากับข้างหน้า count if ก่อน เวลาใช้สูตร count if นะคะ นักเรียนเริ่มต้นนักเรียนใส่เครื่องหมายเท่ากับเสร็จแล้ว นักเรียนใส่ count if นักเรียนต้องใส่ภาษาอังกฤษตามนี้นะคะ ใส่ count if เสร็จแล้ว วงเล็บเปิด นักเรียนใส่เซลล์ที่ต้องการจะนับ เดี๋ยวดูความหมายของมันก่อนนะ นักเรียนใส่เซลล์ที่ต้องการจะนับเสร็จแล้วให้นักเรียนใส่จุลภาค1ครั้ง แล้วไปเลือกว่าเซลล์ที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยคืออะไรเรามาค่อยๆดู สมมุติว่าข้อมูลจากตารางนี้นะคะ มันจะเป็นข้อมูลของการสั่งซื้อหนังสือนะคะ มันก็จะมีในช่องนี้ที่เป็นคอลัมน์ E เป็นจำนวนเงินที่จะต้องจ่าย ส่วนในคอลัมน์ F จะเป็นข้อมูลจำนวนเงินที่คนนี้จ่ายแล้ว อย่างสมมติโป้งเนี่ย โป้งเป็นคนแรก โป้งเป็นคนที่สั่งหนังสือไป1เล่ม 1 เล่มราคา 20 บาท ตอนนี้โป้งจ่ายมาแล้ว 10 บาท เท่ากับว่าตอนนี้โป้งยังจ่ายเงินไม่ครบ ยังขาดอีก 10 บาท แต่ในกรณีก้อยซื้อ 1 เล่มเหมือนกันราคา 20 บาท ก้อยจ่ายแล้ว 20 บาท เท่ากับว่ายังขาดอีก 0 บาท แปลว่าก้อยจ่ายครบหรือยังคะ
ครบค่ะ
แปลว่าก้อยจ่ายครบแล้ว
ครบค่ะ
ตอนนี้เราจะมาลองคำนวณหากันว่าคนที่จ่ายครบแล้วเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน ในจำนวนนี้มีคนตั้งแต่คนที่ 1 จนไปถึงคนที่ 25 แปลว่ามีคนที่เราต้องการนับเนี่ยจำนวน 25 คน แล้วเวลาที่นักเรียนจะนับช่องไหน เราต้องการจะนับว่ามีคนที่จ่ายเงินครบแล้วเนี่ยกี่คน เพราะฉะนั้นเราจะดูได้จากช่อง G นะคะ ช่อง G คือช่องที่ถามว่าตอนนี้ยังขาดเงินอยู่อีกหรือเปล่า บางคนก็ยังขาด บางคนก็ไม่ขาด เรามาดูวิธีการคิดกัน เวลาที่เราจะเริ่มเขียนให้นักเรียนใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่ COUNTIF C O U N T แล้วก็ IF อย่างนี้นะคะ ใส่วงเล็บเปิด เซลล์ที่เราต้องการจะนับ เราต้องการจะนับตั้งแต่โป้ง จำนวนเงินที่โป้งขาดอยู่หรือว่าจ่ายครบแล้วอยู่ในช่อง G 10 บาทอยู่ช่อง G อะไรคะ เซลล์ G อะไร
G3 ค่ะ
G3 เก่งมาก G3 นักเรียนใส่เครื่องหมายโคลอน โคลอนคือจุด 2 จุดอ่านว่าถึงนะคะ เราจะนับตั้งแต่ G3 จนไปถึง เรามาดูก่อนว่าคนสุดท้ายที่เราต้องการนับคือคนที่ 25 ข้อมูลการจ่ายของไว้อยู่ G อะไรคะ ที่คุณครูชี้อยู่
G27 ครับ
G27 เก่งมาก หนูใส่ G27 แปลว่าตอนนี้เราต้องการจะนับจำนวนตั้งแต่ G3 จนไปถึง G27 จะมีแถบสีฟ้าขึ้นคลุมอยู่ตรงนี้นะคะ ไปจนถึงด้านล่างเลย แสดงว่าเราเลือกจำนวนช่วงของข้อมูลเนี่ยถูกแล้ว จากนั้นให้นักเรียนใส่เครื่องหมายนะคะ จุลภาค นักเรียนต้องจำชื่อเครื่องหมายนะ เพราะเวลาคุณครูพูดเนี่ยนักเรียนจะได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้คุณครูพูดถึงเครื่องหมายอะไรแล้ว ใส่เครื่องหมายจุลภาค พอจุลภาคเสร็จแล้ว ให้นักเรียนใส่เซลล์ที่เป็นเงื่อนไข ตอนนี้เราต้องการอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเหลือ0 บาท ก็คือคนที่จ่ายครบแล้วเนี่ยมีกี่คน หรือถ้านักเรียนไม่ใส่เซลล์ที่เป็นเงื่อนไข นักเรียนใส่ตัวเลขลงไปเลยได้ไหม นักเรียนก็สามารถใส่ตัวเลขลงไปได้ อย่างกรณีนี้คุณครูต้องการอยากรู้ว่าตอนนี้คนที่จ่ายครบแล้วมีกี่คน นักเรียนไปเริ่มหาก่อนว่าในเซลล์เนี่ยมีตรงไหนที่มีเลข0อยู่ไหม ในคอลัมน์ G มีเซลล์ที่เป็นเลข0ไหมคะ นักเรียนหามาให้คุณครู1ตัวว่ามันชื่อเซลล์อะไร
G4 ครับ
G4 โอเค หนูก็เขียนไปว่า G4 ตอนนี้ G4 เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้ก็คือตั้งแต่ G3 จนไปถึง G27 เนี่ย ให้นักเรียนลองดูว่ามีข้อไหน มีเซลล์ตัวไหนที่มีตัวเลขเท่ากับ G4 ไหม แล้วพอนักเรียนเขียนเซลล์ที่เป็นเงื่อนไขเสร็จแล้ว นักเรียนก็ใส่วงเล็บปิด เสร็จแล้ว Enter ถ้าในแอปพลิเคชันเลือกเครื่องหมายถูกนะคะอ่ะ ตอนนี้มีคนที่จ่ายเงินแล้วทั้งหมดกี่คนลูก กี่คน
10 คนครับ
10 คน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มนับกันว่าโปรแกรมมันคิดถูกไหมอ่ะ คนแรกก้อย ก้อยเป็นคนที่ 1 ต้อมเป็นคนที่ 2 แก้วเป็นคนที่ 3 นะคะ จอยเป็นคนที่ 4 ขวัญเป็นคนที่ 5 นบ 6 ต๋อม 7 ปู 8 กิ่งคนที่ 9 แล้วก็โนริเป็นคนที่ 10 อ่ะ สรุปว่าโปรแกรมมันคิดถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูก
ถูกค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือตอนนี้คุณครูจะไม่เอาเซลล์มาเป็นเงื่อนไขแล้ว
ถูกค่ะ
แต่ว่าเราจะใช้ตัวเลขเป็นเงื่อนไขแทน เราก็จะมาใส่เท่ากับ COUNTIF เหมือนเดิม ใส่ COUNTIF แล้วใส่อะไรต่อ ต่อจาก COUNTIF อะใส่อะไรต่อนะ
วงเล็บเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูต้องใส่วงเล็บก่อน
จุลภาค
ใส่วงเล็บ เสร็จแล้วเซลล์ที่หนูต้องการจะนับ เราจะเริ่มเปรียบเทียบตั้งแต่ คือนักเรียนเซลล์ที่ต้องการจะนับ นักเรียนต้องดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาถามว่าอะไร โจทย์อยากรู้อะไร ถ้าสมมุติโจทย์บอกว่าอยากรู้ว่าเนี่ยคนที่จ่ายเงินครบแล้วมีใครบ้างนักเรียนถึงจะมาหาในช่อง G แต่ถ้าเขาอยากจะรู้ว่ามีใครบ้างที่จ่ายเงินแล้ว 20 บาท นักเรียนจะใช้ช่อง G ไม่ได้และนักเรียนก็จะต้องไปใช้ในคอลัมน์ E แทน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเลือกใส่ว่าจะเอาเซลล์ไหนมาเป็นเซลล์ที่ต้องการจะนับ นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองนับต่อกันว่าคนที่จ่ายเงินครบแล้ว ถ้าเราเขียนในกรณีที่มันเป็นตัวเลขไม่ใช้เป็นเซลล์ที่เป็นเงื่อนไขแทนมันจะได้คำตอบเท่ากันไหม เมื่อตะกี้นี้เรานับตั้งแต่ G 3 จนไปถึง อันนี้โคลอนนะจุด2จุดเนี่ย แล้วก็ไปจนถึง G 27 ใส่เงื่อนไข เงื่อนไขที่ต้องการให้นับก็คือ ถ้าเป็นเลข0เราใส่เลข0ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอักษรเดี๋ยวคุณครูลองทำให้ดู เสร็จแล้วนักเรียนใส่วงเล็บปิดอ่ะได้เท่ากันไหมคะสองอันนี้
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนลองดูช่องนี้นะลูก
เท่ากันครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูหนูเห็นคำว่าส่งแล้วไหมคุณครูทำแถบสีเทาให้ดู
เห็นค่ะ เห็นครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า คนที่ส่งข้อมูลแล้วเนี่ย ในจำนวนคน 25 คนเนี่ยมีคำว่าส่งแล้วอยู่กี่คน นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเขียนด้วยกัน อ่ะส่งข้อมูลเท่ากับเดี๋ยวลองทำกันนะว่าได้ไหม เขาเริ่ม COUNTIF ก่อน เสร็จแล้วใส่วงเล็บจะนับตั้งแต่ส่งข้อมูลแล้วจะอยู่คอลัมน์ C นะคะ เราจะนับตั้งแต่ C 3จนไปถึง C 27เงื่อนไขก็คือ ตรงกับคำว่าส่งแล้ว มันจะเป็นคำว่า COUNTIF ตรงนี้ก็คือนับจำนวนเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราเลือกเซลล์ ในช่วงที่เราต้องการจะนับ คุณครูต้องการจะนับว่ามีคนส่งข้อมูลแล้วเนี่ยกี่คนในช่องนี้นะคะ การส่งข้อมูลจะอยู่ในคอลัมน์ C คนแรกที่เป็นข้อมูลคนแรกก็คือโป้ง ข้อมูลของโป้งคนแรกเนี่ยจะอยู่ในเซลล์ C3 คนสุดท้ายก็คือไว้นะคะ ข้อมูลสุดท้ายไว้จะไม่มีข้อมูลก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราดูว่าคนสุดท้ายที่เราต้องการจะนับเนี่ยอยู่ในเซลล์ชื่ออะไรเราอยู่ในช่อง C 27เราก็นับไปตรงนี้ เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ต่อนะคะ ค่อยๆดูนะ เงื่อนไขของการนับข้อนี้ก็คือเราต้องการอยากจะทราบจำนวนว่าทั้งหมดเนี้ยมีการส่งแล้วอ่ะมีการส่งข้อมูลแล้วอ่ะกี่คนในช่องมันจะเป็นคำว่าส่งแล้ว ให้นักเรียนสังเกตด้านข้างมันจะมี double quote อยู่นะคะ ตรงนี้ มีเครื่องหมาย double quote สองฝั่ง ก็คือคำว่าส่งแล้วเนี่ยเป็นตัวหนังสือเป็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาข้อความหรือตัวอักษรมาเปรียบเทียบ ในกรณีที่ไม่ใช่ตัวเลขนะคะ นักเรียนจะต้องเอาคำพวกนี้ไปใส่ใน double quote เพื่อให้โปรแกรมมันรู้ว่าอ่ะตอนนี้เราต้องการจะเปรียบเทียบคำนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาคำเนี่ยไปใส่ในเครื่องหมาย double quote มันถึงจะเปรียบเทียบให้ แต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ใส่เดี๋ยวคุณครูใส่ให้ดูว่า ถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ใส่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันแบบไม่ใส่ว่าโปรแกรมมันจะคำนวณให้ไหมนะคะ C เราเปรียบเทียบก่อนเท่ากับ COUNTIF นะคะ ในวงเล็บเปิด C 3 จนไปถึง C 27 เงื่อนไขถ้าคุณครูพิมพ์คำว่าส่งแล้ว แต่ไม่ใช้เครื่องหมาย double quote นะคะ อันนี้ไม่มี double quote นะ เมื่อกี้มี double quote เสร็จแล้วใส่วงเล็บปิด เดี๋ยวลองดูว่าโปรแกรมจะคำนวณให้ไหม โปรแกรมขึ้นเลขอะไรออกมาคะนักเรียน
เลขศูนย์
เลขศูนย์
เลข
ค่ะ
ครับ
0
ศูนย์ค่ะ
มันไม่มีคำว่าส่งแล้วจริงไหม เนี่ย มันมีคำว่าส่งแล้วอยู่ไหม
มีค่ะ
ถูกครับ
มีแล้วถ้ามันขึ้นว่า0แปลว่าโปรแกรมมันคำนวณผิดหรือคำนวณถูก
คำนวณผิดค่ะ
ผิดครับ
แปลว่ามันคำนวณผิด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสังเกตว่าเวลาที่มันเป็นข้อความนักเรียนต้องใส่ double quote ตรงนี้นะ คุณครูคุมให้นักเรียนดูสีเทา ถ้ามันเป็นข้อความเมื่อไหร่นักเรียนใส่ข้อความไปตรงกลางระหว่าง double quote สองฝั่ง โปรแกรมมันถึงจะคำนวณให้ แต่ในกรณีด้านข้างที่คุณครูลองคำนวณให้นักเรียนดู แต่คุณครูไม่ใส่ double quote แปลว่าโปรแกรมเนี่ยมันหาคำนี้ไม่เจอ เพราะว่ามันตีคำนี้เป็นข้อความอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำเป็นข้อความนักเรียนจะต้องใส่ double quote ทุกครั้งโปรแกรมถึงจะหาเจอ เรื่องนี้โอเคไหมคะ มีแค่นี้สำหรับเนื้อหาวันนี้ ถามอะไรคุณครูไหม
โอเคครับโอเคครับ
อ้าวไม่ถามไม่ถามเงียบแปลว่าครูอธิบายการบ้านแล้วนะ
ขออธิบายเลยก็ได้ครับ
ได้จ้ะ ตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวหาก่อน โอเค วันนี้การบ้านจะเป็นแบบนี้ นักเรียนไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยทำไมมันเยอะจัง คุณครูมีไฟล์ให้นักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนไปเปิด เปิดเสร็จแล้วนักเรียนก็ตอบลงมาในแถบสีแดง เห็นแถบสีแดงกับแถบสีเทาไหมเนี่ย มีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
มีทั้งหมดที่นักเรียนต้องตอบทั้งหมดมีอยู่
ครับ
11 ช่อง คุณครูพิมพ์ข้อมูลให้นักเรียนหมดแล้ว นักเรียนไม่ต้องพิมพ์เอง เดี๋ยวคุณครูจะส่งไฟล์เข้าไปในไลน์ห้อง แต่เดี๋ยวจะสอนวิธีเปิดว่าเปิดยังไง ให้ดูข้อมูลก่อน ข้อมูลที่เราดูวันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อของคนที่ชื่นชอบขนมไทย อ่ะ เลข 3 เลข 4 ด้านล่าง อ่ะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นประเภทของขนมไทย อ่ะ ตอนนี้นักเรียนจะดูว่าจำนวนผู้ซื้อขนมไทยในช่องนี้ ขนมไทยชนิดแรกค่อยๆดูนะคะ อธิบายแค่ทองหยิบอย่างเดียวนะ อันอื่นไม่อธิบายนะคะ อ่ะจำนวนคนที่ซื้อขนมไทยเนี่ยประเภทนี้ที่เป็นทองหยิบ ทองหยิบแทนด้วยหมายเลขอะไร
หนึ่งครับ
อ่ะ
เลขหนึ่งครับ
หมายเลข1เวลาที่นักเรียนจะเขียน อ่ะ เราก็ต้องมาดูว่าคนนี้ชื่อจ๋า จ๋าชอบขนมไทยหมายเลข3แปลว่าจ๋าชอบอะไรเอ่ยในตารางเนี่ยเลข3แทนด้วย ขนมไทยอะไร
ลูกชุบครับ
ลูกชุบครับ
ลูกชุบ โอเค เราก็เวลาที่นักเรียนจะเปรียบเทียบ เวลาจะใส่COUNTIF ลงไป นักเรียนก็ใส่ว่า อย่าทำเสียงแทรกดิ เดี๋ยวครูเครียด นักเรียน หนูก็ใส่เป็นเท่ากับ COUNTIF ลงไป เซลล์ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบ นักเรียนต้องการจะเปรียบเทียบว่าคนนี้จ๋าข้อมูลที่ต้องการเปรียบเทียบอยู่ในช่องนี้อยู่ในคอลัมน์ C นักเรียนก็เปรียบเทียบตั้งแต่คอลัมน์ C จนไปถึงคนสุดท้ายที่คอลัมน์อะไรคะ I วา คอลัมน์อะไร
C 22ครับ
ใช่ C 22เพราะฉะนั้นเซลล์ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบก็จะอยู่ใน C 3ถึง C 22เสร็จแล้วนักเรียนใส่จุลภาคคุณครูไม่เขียนให้ดูนะ นักเรียนใส่จุลภาค แล้วตัวที่เราต้องการเปรียบเทียบเงื่อนไขก็คือเราต้องการนับขนมไทยที่เป็นหมายเลข1นักเรียนก็ เนี่ยหมายเลข1ตรงนี้เงื่อนไขจะเป็น e อะไรเลข1อ่ะ e อะไร e อะไรเนี่ยตรงกับเลข1อ่ะเซลล์อะไรอ่านสิช่องเนี้ย
23ครับ
e 3ใช่หนูก็ใส่เป็นจุลภาคแล้วก็ e 3เสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปิดแค่นั้นเองพอเข้าใจไหมจำนวนคนซื้อขนมไทยเสร็จแล้วด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นจำนวนเงินเวลาถ้าสมมุติว่า1คนคน1คนซื้อทองหยิบก็จ่าย50บาทถ้าตรงนี้ในช่องตรงนี้นะคะจำนวนคนซื้อมีเท่าไหร่เวลาคิดเงินเอาไปทำอะไรดีบวกลบคูณหารสมมุติมีคนอยากซื้อทองหยิบอยู่3คนแต่กล่องหนึ่งอ่ะกล่องละ50บาทคุณครูอยากรู้ว่า3คนเนี้ยถ้าซื้อ3คนคุณครูต้องจ่ายเท่าไหร่คุณครูใช้เครื่องหมายอะไรในการคำนวณ
เอาไปคูณเอาไป
ใช้เครื่องหมายอะไร
คูณค่ะ
ฮะ
คูณค่ะ
คูณในโปรแกรมของคุณครูใช้อะไรแทนเครื่องหมายคูณ
ดอกจันครับ
ดอกจันโอเคแสดงว่าจำได้อยู่ในช่องสีเทาตรงนี้ถ้าสมมุติว่าจำสูตรซัมไม่ได้ ก็คลิกให้มันบวกกันทั้งหมดนี้ก็ได้นะคะเนี่ยจำนวนเงินรวมว่าสรุปแล้วในทุกช่องเนี่ยไอ้5ช่องเนี้ยต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่จะเป็นช่องรวมในสีเทาถ้าจำสูตรซัมไม่ได้เอาสูตรบวกธรรมดาก็ได้โอเคไหม เดี๋ยวคุณครูโหลดไฟล์ให้ดูก่อนอันนึงอย่าเพิ่งไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูหยุดแชร์หน้าจออันนี้ก่อนการบ้านวันนี้มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวรอครูสอนเสร็จเดี๋ยวส่งให้ นักเรียนเห็นหน้าจอไลน์คุณครูหรือยังเอ่ยอ๋อโอเคมันมาช้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นักเรียนเนี่ยเป็นไฟล์แบบนี้ไฟล์ที่เป็นกรอบสีเขียวๆเนี่ยแล้วมีรูปตัว X อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะส่งไฟล์ให้ใบที่ส่งก็จะเป็นเขียนว่าใบงานที่10นะคะแล้วมันก็จะเขียนว่าเป็นการใช้ COUNTIF อ่ะเวลาที่นักเรียนจะทำคุณครูส่งไปให้ปุ๊บนักเรียนคลิกที่ใบงานของคุณครูที่ไฟล์งานพอคลิกเสร็จแล้วนักเรียนคลิกไปครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่าของนักเรียนเป็น Android เนี่ยพอโหลดเสร็จแล้วฟังนะอันที่คุณครูใช้อยู่มันเป็น iPad นะคะแต่ถ้าสมมุติของนักเรียนเป็น Android เนี่ยเวลาที่นักเรียนดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะมีให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนจะเปิดจากแอปพลิเคชันไหนนักเรียนก็เลือกเปิดจากแอปพลิเคชัน Google Sheet ที่คุณครูให้นักเรียนทำอ่ะนักเรียนก็เลือกเปิดจากอันนั้นเวลาที่นักเรียนเลือกเปิดเสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ไฟล์นี้ไปเลยทั้งหมด มันก็จะมีช่องสีแดงอยู่ถ้าสมมุติเป็นอันนี้ถ้าอย่างเป็น iPad เนี่ยมันก็จะต้องเลือกเปิดในโปรแกรมนักเรียนก็คลิกในช่องแล้วก็คำนวณได้เลยนะคะอ่ะสมมุติอันนี้คุณครูเลือกเปิดถ้าอย่างเป็นของ iPad นะคุณครูก็เลือกเปิดในเนี่ยชี้ตัวที่2นะคะเนี่ยตัวที่กระพริบอยู่เนี่ยพอเปิดพอสมมุติว่า เปิดเสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาหน้า Google Sheet แบบนี้เลย พอเข้า Google Sheet แบบนี้ นักเรียนก็ใส่สูตรในช่องเหมือนที่เราเคยทำอยู่ปกติอ่ะ นักเรียนก็ใส่ได้เลยเหมือนกับใบงานนี้เป็นใบงานของนักเรียน เวลาที่นักเรียนใส่เสร็จแล้ว นักเรียนเขียนชื่อของตัวเองด้านล่างเนี่ย ด้านล่างมันจะมีที่ว่าง เพราะว่าบางทีชื่อไฟล์อ่ะนักเรียนไม่ได้เขียน คุณครูก็จะไม่รู้ว่าอันนี้ของใคร แล้วบางครั้งคุณครูตอบกลับนักเรียนไปในอีเมล นักเรียนก็ไม่ได้ไปอ่าน ว่าคุณครูต้องการข้อมูลอะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองลงไปเลยนักเรียนแล้วพอทีนี้นักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไปให้เรียบร้อยคุณครูจะได้ติ๊กให้ เวลาเสร็จแล้วนักเรียนติ๊กถูกแล้วก็มาเลือก มุมบนขวาที่เป็นรูปตัวคนบวกตรงนี้นักเรียนก็เขียนชื่ออีเมลของคุณครูไปเหมือนเดิม เข้าใจไหมเอ่ย วันนี้มีแค่นี้
ค่ะ
นักเรียน วันนี้มีอะไรจะถามเปล่า ไม่มีถามไม่มีถามหนูกดออกจากห้องเรียนได้เลยลูก
มีค่ะ
เดี๋ยวคุณครูส่งงานให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ